ฟังนะลูก แม่มีเรื่องสำคัญจะบอก กานต์ร่ายยาวขอโอกาสอีกครั้ง ยกเสือเป็นอภิชาตบุตรที่แท้จริง วันนี้กานต์วิภากร ภรรยาสาวร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ เสกโลโซ ร่ายยาวความในใจถึงลูกชาย เสือ โดยเธอระบุว่า แม่มีเรื่องสำคัญมากๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เสือบอกแม่ถึงความรู้สึกก่อนอื่นเลยแม่ต้องขอโทษลูกในสิ่งที่แม่ลืมคิดไป แม่เกือบตัดใจไปแล้วนะ เพราะแม่มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากมาย เกือบพลาดเป็นครั้งที่สอง แม่ขอโทษที่แม่มันโง่ รู้สึกช้าขนาดนี้ แม่เข้าใจในสิ่งที่เสือรู้สึกและกังวล แม่รู้จักมันเมื่อวันซืนนี้เอง สิ่งนั้นมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับลูกแม่หาความรู้เกี่ยวกับมันมาประมาณสี่วัน วันนี้วันที่แม่รู้ แม่ร้องไห้หนักมาก สงสารลูกที่จิตใจจะบอบช้ำขนาดไหน และมันเป็นสิ่งที่แม่ยัดเยียดใส่ความทุกข์ให้กับคนที่แม่รักที่สุด ดวงใจและชีวิตแม่เอง ลูกเสือของแม่ แม่เจ็บปวดเหลือเกินลูก แม่มันนิสัยไม่ดี ดื้อรั้น เอาแต่ใจตัวเอง ใจร้อนเกินไป ไม่รู้จักฟังความคิดเห็นและเหตุผลใครเลย จึงเท่ากับว่าแม่ทำร้ายชีวิตตัวเองอย่างจัง จะมีโอกาสบ้างไหม ที่แม่จะไถ่โทษที่ร้ายแรงนั้น แม่เป็นเสือ แม่ก็คิดไม่ออกว่าจะให้โอกาสเขาได้ไหม แต่สิ่งสำคัญคือ ความรู้สึกนั้น ใครเป็นคนทำก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ ต้องแก้ไขโดยการใช้ความรักและบริสุทธิ์ ดูแลรักษาให้ต้นไม้ต้นนั้นด้วยจิตสำนึกที่แน่วแน่ แม่เป็นคนรับผิดชอบปัญหาทุกอย่างที่แม่ก่อมาตลอด ไม่เคยหนีหรือทิ้งปัญหาไว้ให้คนอื่นเดือดร้อน โดยลักษณะนิสัยแม่อยู่แล้ว และสิ่งนี้กลับเกิดกับเสือ แม่รู้ถึงกับทรุด ร้องไห้เสียใจมาก ได้แต่โทษตัวเอง แม่ไม่มีวันให้อภัยตัวเองได้เลย จากลูกที่สดใส แววตาร่าเริง ไม่หมองคล้ำ เครียดแบบนี้แม่จะขอร้องให้โอกาสแม่ได้ดูแลต้นไม้ของแม่ได้ไหม เป็นการขอจากเสือครั้งแรก ครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายจริงๆ ให้แม่ใส่ปุ๋ยพรวนดิน รดน้ำต้นไม้ต้นนี้ กลับมาเติบโต งอกงาม แข็งแรง เหมือนเดิมได้ไหม แม่สำนึกผิดแล้วจริงๆ มันเกินอภัย แม่รู้แต่แม่ขอนะ แม่ไม่เคยขออะไรเสือเลย นอกจากขนมวันนั้นที่เสือซื้อมาให้จากพารากอนครั้งเดียวเสือรู้ไหมว่าแม่พยายามกินขนมที่เสือซื้อให้แม่กินทีละนิดเพื่อไม่อยากให้มันหมดไว จนเสือกลับมาหาแม่วันนั้นแม่ถึงกินหมดและเก็บกล่องขนมไว้อีกวันเสือเข้ามาหาแม่ในห้องแม่คิดว่าเสือจะไม่ทิ้งแม่ไปแม่เลยเอากล่องขนมทิ้งและลบรูปกล่องขนมนั้นออกไปโดยไม่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้กินมันอีกแล้วจริงๆวันนั้นแม่อยากจะกอดลูกอยากคุยกับลูกแต่แม่ขี้ขลาดแม่รอวันต่อมาจะให้เสือพาแม่ไปถวายน้ำส้มที่วัดอเงินก็จะคุยเหมือนเดิมจะอ่อนโยนกับลูกเหมือนเดิมจะสนุกจะยิ้มหัวเราะเรานัดกันไว้แล้วแม่ก็เลยนอนหลับแล้วแม่ก็ไม่พบลูกอีกเลยตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาจนถึงวันนี้แม่สุดแสนทรมานไม่ค่อยได้ดูแลพ่อเต็มที่ทั้งๆที่พ่อต้องการแม่แม่กลับมาคลุกอยู่บ้านเสือเพียงหวังว่าสักวันเผื่อว่าเสืออาจผ่านมาแถวนี้แม่ไม่ค่อยกล้าหลับเลยตั้งแต่วันนั้นเพราะกลัวว่าจะคลาดกับเสือถ้าเสือมาแม่นอนน้อยมากง่วงขนาดไหนก็พยายามไม่หลับและจะรีบตื่นไม่นอนแบบไม่รู้สึกตัวเหมือนเดิมแล้วขอบคุณมากค่ะลูกที่มาช่วยซ่อมครอบครัวลูกเป็นอภิชาตบุตรที่แท้จริงแม่เป็นแม่ที่โง่เขลาไม่สมกับเป็นแม่ลูกเลยแม่จะทำให้ต้นไม้ของแม่ฟื้นสดใสเหมือนเดิมให้ได้แม่จะไม่ยอมขึ้นชื่อว่าทำลายชีวิตและอนาคตที่สดใสของลูกเด็ดขาดถ้าเป็นเช่นนั้นแม่ก็ชั่วมากเกินไปแล้วจะมีหน้าอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไรละอายที่สุดถึงไม่มีใครรู้ก็ตามแม่ผิดต่อลูกครั้งนี้เป็นครั้งแรกขอโอกาสให้แม่แก้ไขได้ไหมลูกแม่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย